สวัสดีครับ มาเจอกันอีกสักหนึ่ง อี พี นะครับ ชุดนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แต่จะตั้งราคาไว้สูงหน่อยนะครับ เอฟ ซี ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าทักมาผมเข้าใจนะ มีคนชอบแหละเชื่อดินะครับ หลวงพ่อเงินทั้งคู่นะเดี๋ยวผมปรับราคาให้เนาะนะครับ เอากำไรบางๆแล้วกันเนาะ เอาไม่เยอะนะครับ เอาไม่เยอะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหโหดร้ายจังนะครับ มา แม่พระก็ฟอร์มดี นี่ดูจอบอันนี้ดิ นี่จะเป็นเมื่อก่อนผมขาย หลายหมื่นนะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมมีเม็ดแร่ด้วยนะชี้ดู โอ้นำเสนอนะครับ จอบเล็ก บางคลานนะครับ จอบเล็กพิมพ์พิมพ์แข้งตรงนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีเม็ดแร่นะครับ ซูมซูมซูมเดี๋ยวซูมก่อนนี่ นี่ เห็นไหมนี่มีเม็ดแร่นะครับ ตรงนี้นะเนี่ยนะต้นแขนไหมฮะใกล้ข้อศอกเนี่ยมีเม็ดแร่นะครับเห็นไหมเนี่ยหนึ่งเม็ดนะครับ ตรงไหนอีกอะตรงนี้เหมือนจะมีตรงสังกติไม่แน่ใจนะ ผมได้มาก็ยังไม่ได้ส่องเลย ส่องแป๊บนึง มีตรงแขนนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนื้อแห้งปักเลยนะครับผม นะครับเนี่ย จอบเล็บจอบเล็กพิมพ์แข้งตรงนะครับผมแล้วก็มีเม็ดฟูเห็นไหมเม็ดฟูนี่ดีจังนะครับแม่ เอฟ ซี เห็นไหม นี่ไหมของดาราจะมีนะ เม็ดพวกนี้ต้องฟูแบบนี้นะครับจะไม่เป็นผดนะ จะไม่กลมๆเกลี้ยงๆนะจะฟูๆนะครับ ถ้าฟูนี่ดีเลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าถ่ายสตูนี่ตายเลยนะครับ สวยมากนะครับ พิมพ์แข้งตรงเนื้อแห้งนะเหลืองๆแห้งๆนะครับผ้าเก่าเก็บ นี่เขาเลี่ยมมาอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เลี่ยมนะนะครับ เอฟ ซี ผ้าสวยนะครับ นะไม่สึกเลยนะ เหมือนผ้าเก่าเก็บนะเม็ดฟูนี่ดีจัง นะครับ เห็นไหม แห้งๆนะครับ ไฟเยอะไป อ่า นี่เห็นไหม พระน่ารักนะครับตรงนี้ เปิดใหม่ แรกผมเปิดไว้ หกพันห้าร้อย นะครับ เอาเบาๆเอา สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะลงมาหน่อยนะครับ ลงมาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโหดร้ายนะแต่พระฟอร์มนี้บอกเลยนะไม่ค่อยเจอนะครับ ธรรมชาติดีมากนะครับผม นะครับเก่าพระเก่าแห้งนะครับ นี่ผมต้องใช้แสงเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีพระจะดูมืดนะ นะแต่ตัวจริงนี่มันมากนะครับดูแห้งไหมแห้งเหมือนชินราชเลยไหม ร่องรอยการแต่งตะไบนะครับเก็บตะไบด้านหลัง มีร่องรอยการหลุดของเม็ดกรวดทรายเห็นไหมครับนะครับ เม็ดกรวดทรายเนี่ยถ้าหลุดออกไปก็คือจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าไม่หลุดมันก็จะถูกเผานะถูกเผาจนออกสี น้ำตาลเข้มนะครับหรือออกสีดำๆนะก็เขาเรียกว่าเป็นเม็ดแร่ ที่จริงคือก็คือเม็ดกรวดทรายที่อยู่ในดินเบ้านะครับผม อยู่ในดินเบ้าที่ว่าเขาขึ้นเป็นตัว เบ้าหล่อนะครับผมนะครับขึ้นเป็นตัวเบ้าแม่พิมพ์นะครับ นะเม็ดกรวดทรายที่เขาที่ที่ติดมากับ ตัว ดิน นะครับดินที่มา ขึ้นเป็นเบ้าแม่พิมพ์นะครับผมนะครับผม นะครับ ก็คือปนมานะครับปนมาในใน <coughs> ในดินเบ้าไว้ง่ายนะครับพอหล่อแล้วมันก็จะฝังอยู่ในเนื้อนะถ้าหลุดออกไปก็จะเป็น เป็นอย่างข้างหลังเมื่อกี้นะ ถ้ายังอยู่ก็จะออกดำๆเข้มๆ นะถ้าส่องกับไฟจะมีความเงานะครับเห็นไหม มันซูมยากเนาะ เห็นไหม ตรงต้นแขนนะครับตรงใกล้ๆข้อศอกนะครับ เอฟ ซี เนี่ยตรงนี้เลยนะครับหนึ่งเม็ด นี่ โอ้เนื้อจัดจริงๆเห็นไหม ชัดไหม นี่ส่องยากนะครับมือสั่น ไม่ได้กินข้าวหิวข้าว <laughs> โอ้มันมากอย่างนี้เนาะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันเนาะภาพชัดๆอีกทีนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับจอบเล็กแข้งตรงนะครับผม จอบเล็กแข้งตรง เหรียญหล่อนะเป็นเหรียญหล่อนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี คลาสสิกมากนะ ตรงนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายตอนแรกผมเปิดไว้ ห้าพันห้าร้อย นะครับมันมากเลยตรงนี้นะแห้งนะครับมีเม็ดแร่เหมือนกันนะ ตรงนี้มีเม็ดแร่หลายจุดเลยครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเห็นไหม จะมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อน อืมหลายเม็ดเลย เด็ดเลยนะเห็นไหม ตรงนี้สองเม็ดสามเม็ดเห็นไหมตรงนี้นะนะครับ นะครับแล้วก็ มีหลายจุดเลย ตรงนี้ก็น่าจะใช่นะตรงนี้นะ แห้งนะครับเนื้อแห้งนะครับ เหลืองแห้งเลยนะครับผม นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหม นะครับ อ่ะมาส่องให้ชมอีกทีนะครับผม พิมพ์ขี้ตาสามชายล่ำๆนะครับเหลืองแห้งๆนะครับเห็นไหมโอ้โหดูเนื้อจัดมากเลย พระรูปหล่อจะส่องยากนะครับ เนื่องด้วยเขามีความนูน ความต่ำนะครับ มีจุดลึกมีจุดนูนนะครับไอตัวกล้องมันก็เลยต้องโฟกัสหานะครับผมถ้าเป็นพระสมเด็จจะซูมง่ายนะครับผมนี่เห็นไหมมีเม็ดกรวดทรายนะครับ พระหล่อไม่สวยนะครับ เอฟ ซี แต่เนื้ออย่างโหดนะครับบอกเลยเนื้อโหดมากนะครับ เห็นไหมเออนี่เม็ดเบ้งเลยเห็นไหมนี่ พอโดนแสงจะมีความเงานะครับเม็ดแร่นี่นะ นะครับ นี่เซียนเขาเล่นอย่างนี้นะพิมพ์ถูกเนื้อได้มีเม็ดแร่นี่โอ้โหจบเลยประมาณนี้นะเขาว่ากันนะครับ นะครับนี่แห้งนะครับเห็นไหมเบ้าประกบจะมีร่องรอยการประกบหน้าหลังนะครับผม นะฮะ นี่ ล่ำๆนะครับพระไม่ผอมนะครับ ต้องเล่นล่ำๆไว้ก่อนนะผมผอมไม่ดี นะครับนี่จีวรคมๆนะครับลึกๆเห็นไหม เนื้อแห้งนะครับ พระนี่มีล้างมาบ้างนะพระนี้หล่อไม่สวยนะครับแต่ได้เนื้อนะครับโหดเลยนะเนื้อยังโหด นะเหลืองแห้งๆนะครับ นี่ครับพระน่าจะโดนล้างมาทำให้คราบเบ้าหลุดออกไปนะครับตามในซอกนะ หรือจีวรเป็นเส้นนะเห็นไหมเป็นเส้นแยกๆเลยนะเห็นไหม นะครับ เรียกเส้นขนมจีนนะ นี่ ก้นหรือใต้ฐานแห้งๆครับเหมือน แทบไม่แต่งตะไบเลยนะฮะเพราะฐานก็สวยนะครับฐานก็เรียบอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นตะปุ่มตะป่ำก็จะแต่งตะไบ เห็นไหมมีสนิมนะครับผม สนิมความเก่า เห็นไหมฮะ ใต้ฐานนี่ก็มีเม็ดแร่นะครับเห็นไหมนะครับขอบขอบเห็นไหม นี่ นี่ฮะแห้งๆนะครับเอาว่าทักมานะครับขอดูรูปเพิ่มเติมชัดๆก่อนตัดสินใจ สามพันห้าร้อย นะครับ เบาๆนะครับแบ่งไปนะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับพิมพ์ขี้ตาสามชาย น่ารักดีตรงนี้นะทักมานะครับผม นะฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้คลิปนี้ แบ่งปันกันในราคาพิเศษนะครับผม เอากันแค่ชอบนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ทักมานะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ